แช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ ซึ่ง ผมก็จะใช้ ผงดำยี่ห้อหนึ่งนะครับ ในการแช่ท่อนพันธุ์เพื่อเป็นการเร่งรากให้รากเจริญเติบโตและก็รากสมบูรณ์ ในถังนี้ก็จะประมาณ100 ลิตร เพราะฉะนั้น ก็จะใส่1 ซองต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ แต่ในถัง นี้ประมาณคร่าวๆก็จะน้ำประมาณ100 กว่านี่นะครับ100 กว่าลิตร แต่ผมจะใช้ ผงดำนี้ประมาณ5 ซองครับ5 ซอง เพื่อเป็นการเร่งรากนะครับ ในการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง เพื่อเตรียมปลูกนะครับ ให้รากเจริญเติบโตดี เราต้องใช้ ตัวช่วย ครับผงดำ เขาว่าดีครับ อันนี้สุดยอดลองใช้แล้วก็ได้ผลนะครับเร่งรากเร่งการเจริญเติบโต ของมันสำปะหลังครับ มาดูการทำปฏิกิริยาครับ หลังจากที่ใส่เข้าไปแล้ว ในน้ำประมาณ สามารถบายได้สัมผัสได้ไม่เป็นอันตรายต่อพืชและสัตว์ครับ